สวัสดีค่ะวชชแนลค่ะเมียมาเลเกมสกรามิต้าค่ะนี้เรามาทำไปเซเว่นนั่นเลยไปกันเลย วันนี้ไปไหนดีไปเซเว่นดีไหมไปไปไปแต่ไม่มีอะไรให้ไป ตอนมอเตอร์ไซค์เท่านั้นตามมอเตอร์ไซค์เท่านั้นอืม ไป มอเตอร์ไซค์อยู่นี่ไม่ชอบสีนี้แต่ดีนะที่เซเว่นอยู่ใกล้ๆที่เปลี่ยนสี ไป จ้า ไม่ชนตรงไหนมาชนนี่ฉันรู้นะว่าแกจะทำมาละ เนี่ย แหว ตอนนี้ช่วงนี้จะมันมา ครับ เปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีรอบครับ ไม่ใช่มาดูเร็วนี้ครับ ผมจะมาเปลี่ยนสีรถ ผมชอบสีชมพู ไปก่อนนะคะเซเว่น ไปเซเว่น ฮะที่จอด ที่จอดรถธรรมดาป่ะเนี่ย ว้าย เซเว่น ไอชนเซเว่นไปดีกว่าเซเว่นอะไรกันเนี่ย ชนเซเว่น เมื่อคุณเป็นสาย ไปเซเว่น เอ๊ะใส่ ไม่มีแก้วนี้ด้วย มีแตงโมด้วย แอปเปิ้ล น้ำเคิร์ส น้ำอะไรเนี่ย น้ำเบียร์ปะ เบียร์ปะเบียร์ มีขนมปังยัดไส้ปะเออขนมปังยัดไส้มีสองที่ ถ้าน้ำโค้กมีแล้วเอาน้ำโค้กอีกทำไมเอออยากถามก่อน เบียร์มีแล้วนี่นาอยู่ในตู้เย็นอะ ขนมยัดไส้มาอีก อ่า ช่อนนี้ก็มีตัวนั้น อ่ะ มีกี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่สี่อันละ แต่ฉันต้องการโอ้มีสองที่ ห้าห้าร้าน แค่ฉันอยากจะถามว่า คุณเอาวันนี้มาขายไหมคะ ฮะ ถามก่อนนะ ว่ามันไม่หนักอันนั้นก่อนนะตัวนั้นมันไม่เท่ากันมันทะลุมาเลยไหม ฮะ คนขายไม่เชื่อ ตอนนี้ ไม่พันว่ะ โอ้ยเซเว่นของดีมากเลยค่ะ มาเซเว่นสนุกคนเดียว อ่าใครอยากมาเซเว่นมาได้เลยเซเว่นนี้ ถูกจริงๆมีของลดราคาด้วย อ้า อารมณ์ไม่เสียแล้วไปรับน้องอยู่ที่โรงเรียนดีกว่าไปซื้อขนมมากินแล้ว มีพลังไปรับ เลย มีพลังไปรับน้องอยู่ที่โรงเรียนแล้ว แต่ แต่ครูบอกว่าเอาลูกเข้ามาเลย ครูไม่เสียเวลา อ่าน้อง อ่านอนซ้อมอยู่ เออ นอนคนนอนก็ซ้อม อ่านอนนอนนอน ทำไมน้องเรา เรามีสามคน อีกคนอยู่สีเหลือง สีเหลืองหนึ่งคนสีชมพูสองคนนะคน สีชมพูอยู่เนี่ยอะ วิ่งเล่นกันอยู่นั่นแหละ อ่ายังไม่กลับใช่ไหมโอเคนะไปเซเว่นกันนะอ่าฝากซื้อขนมมาด้วยโอเค ที่ผมมารับน้อง รับน้องและน้องไม่ยอมกลับ เจอแล้วเบิก ฟาร์มเฮาส์หน่อย เออ เออเบิกฟาร์มเฮาส์ เดินมาเลย ฟาร์มเฮาส์ เซเว่นอีเลฟเว่น อยากจะถามหน่อย ว่าคุณมาขายตรงนี้เพื่อไม่ขายตรงหน้าปากซอย อยากจะถาม เซเว่น เซเว่นเซเว่นเซเว่น คุณเอาคอมมาขายด้วยเพื่อ คอมมาขาย ตายแล้วเขาเอาคอมมาขาย ที่เซเว่นไม่มีผลไม้นะคะ เอามาเพื่อเออ ที่เซเว่นเรา ไม่มีน้ำแบบนี้นะคะ เมามา ที่เซเว่นเรา มีของกิน แบบนี้ด้วย ฮะ ฮะ ที่เซเว่น บอกเลยว่าที่เซเว่นเราไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้มาเดี๋ยวให้ดูที่เซเว่นเราไม่มีอันนี้นะ ไหนวะ กดไหนนี่ปะ อืมจริง ว่าที่เซเว่นเราไม่มีอันนี้นะ คุณต้นเห็นแน่นอนผมเสื้อชมพูครับ ปืนปืนเออ จะเบลเอ้ยพิน อันนี้ครับอันเนี้ย สอนเนี้ย ไม่มีคุณเอามาเพื่อ ฮะ อยากจะถามเนี่ยว่า มีไหมอยู่เซเว่นไม่มีโอ้นี่มาขายเนื้อหรือไม่มา บอกเลยขายเนื้อไม่มีเนื้อสักอันหนึ่ง อืม มาขายเนื้อ แต่ไม่มีเนื้อสักอัน และข้างบนว่าอยู่ทำไมไม่เอาอะไรมา ใช่ด่าเซเว่น แต่ไม่ได้ด่านะคะว่า นาคุณพูดคำหยาบใส่มัน ไปก่อน ไรไปอ่ะ คุณคนจะเห็นว่าน้องตัวเองไม่ยอมกลับบ้าน ครูก็เลยคิดว่าตอนนี้นะก็คนไม่อยากกลับบ้านสักที พี่ก็เลยแวะเข้าเซเว่น แต่เซเว่นพี่คนนี้ชอบมาจริงๆน้องก็เลยบอกว่าเซเว่นอยู่ไหนไม่เห็นมีเซเว่นสักอันเลยน้องบอก นี่ไงนี่ โอ้ยมีเบียร์ด้วย กาแฟ กากากาแฟแฟ คุณคิดว่าในเซเว่นมีรองเท้าขายไหมคะ ในเซเว่นมีไหม ไม่ ไม่มี เอามาเพื่อ โอ้โหรองเท้าอีกชุด รองเท้าอีกชุด คุณคิดว่าคนผลิตเหนื่อยไหมคะ หืม คนทำมันเหนื่อยไหมเลยไหมคะ เออ อ่า ที่เซเว่นมีต้นไม้ ไม่ นะ นี่แปดนาทีแล้วและจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ตอน Namcha Ai channel ขอสรุปก็ให้บางคนไม่เจอใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บาย